หักผมหักผมเนาะแล้วไม่มีแพ็อีกอ่ะตอนนี้เราย้ายผ้าอีกแล้วนะคะ What are you doing so I got I got my โีกิจ้เยี่อตกงอันนี้บรรยากาศที่แต่แล้วมันมันสว่างมันแดดมันแดดส่งมากเลยที่คือน้ำนะคะลองอีกแล้วค่ะบรรยากาศนีถ้าการนีก็อีกแล้วต้จับต้จับต้จับใช่ไอรีบรอย เออโนโดนดูยูมาอาไรแบบตอนนี้เราอยู่ที่คุยนานนะคะอากาศดีมากอากาศดีมากค่ะจ้าดซีิอินาจ้าเล็กอินา